กดผิด อ๋อ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณพลังบวกพลังเงียบครับ ที่อยู่ด้านข้างเนาะ กดหัวใจให้รัวๆ เลยครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ คุณนัท สบายดี จากสาวลาวใต้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ 29 ล้านดวงตาเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ยามมื้อแลงบ่ได้เฮ็ดหยัง น้องก็นอนเปลนี่แหละครับ <laughs> ถ้ากินข้าว อุ๊ย ถ้ากินข้าวเนาะ เพราะว่าแฟนเพิ่นยังเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณ 34 ล้านดวงตาครับ คุณนัท สวัสดีเด้อครับเด้อ คุณนัทชนันเนาะครับเนาะ นัทชนัน สวัสดีเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ครับผม พี่กิ่ง สวัสดี สาวลาวใต้ สวัสดี จากพี่กิ่งเนาะ พี่กิ่ง พี่กิ่งได้จับมือสาวลาวใต้แล้วบ่น้อ ถ้าบ่ทันจับกะจับมือเพิ่นแหน่เด้อ แล้วก็ไปเบิ่งคอนเสิร์ตให้เพิ่นนำแหน่ ผมก็ยังเหลือบ่หลายครับ ผมบ่ได้ไปทางใดเลย มีแต่มาเร่งของตัวเองอย่างเดียวเลยครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณ 30 ล้านดวงตาครับ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับเนาะ ยามมื้อแลงจั่งซี้ ผมก็มานั่งเล่นอยู่นี่ บ่ค่อยได้ไปทางใด ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณ 44 ล้านดวงตาครับ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ต้นกล้า เฮ็ดหยังลูก มาพี้ มาหาป้ากิ่งดูหั่น มาหาป้ากิ่งดูหั่น
อย่า
หาป้ากิ่ง ยิ้มให้ป้ากิ่งเบิ่ง
โอเค
ยิ้มให้ป้าจอย ฮะ
แข้วหลุดอีกแล้ว
เล่มน้อยหั่น
ตัวมันสิออกนี่ค่ะ
มันหากะป่งขึ้นมาใหม่นะ พอเห็น ยิ้มให้ป้ากิ่งเบิ่งดู
<laughs>
เอาขนมไปฝากแล้ว สาวลาวใต้ จากพี่กิ่งเนาะ
อันนั้นเลยได้เผย
แม่นหยัง
แข้วหลุดไปแล้ว หมู่เขาได้กะเดียวเลย ซุกโต๊ะเลย บัดนี้มันออกแล้ว ตรงเฮียน
แม่นหยัง หมู่ซุกใส่โต๊ะ
บ่ หันได้กะเดียวมันเลยตกใส่
เออ
เพราะเฮาบ่ได้ดึงออกแบบตอนนั้นนะ เฮาหมุนอยู่นี่แหละ แล้วก็ดึงมันค่อยๆ ก็ได้เลย แล้วไปกินข้าว วันนี้ข้าว หิว
ฟันหายไปไหนต้นกล้า <laughs> ฟันเพิ่นร่วง เพิ่นอันนี้ แบบว่าเพิ่นเปลี่ยนฟันใหม่ ฟันหลอ ขนมเอาไปหมดล่ะ ต้นกล้าว่า มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำน้องเด้อ เบิ่ง
เอาของไปใส่สิคะ
นี่ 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 มีหยังแหน่ต้นกล้า มีหยังแหน่ลูก
ปลา แล้วก็
เปิดมากระบอกปลา จักจานจัก
เบิ่ง พ่อสิตั้งขากล้องดีๆ ก่อน มาเด้อ กินข้าวนำน้องเด้อ พี่สาว
น้องๆ เฮาอยู่ ได้หลายอยู่ หากแบ่งนั้นแบ่งนี้ เหลือตัวเดียวสรุปว่า <laughs> แบ่งให้ค่าแห่เพิ่นนำ
นั่น น้องสิเปิดกล้องหลังก่อน ฮึบ อยู่นี่ มาเด้อ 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 กินข้าว